สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะ อธิบายเรื่องระบบ อันดับหนึ่งนะครับ ระบบอันดับหนึ่ง จริงๆก็มีทฤษฎีนะครับ ขึ้นกระดานให้ดูไป อยู่ใน YouTube เลยนะครับ วันนี้อาจารย์จะมา อธิบายในการซิม ด้วย MATLAB นะครับ Simulink นะครับเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Simulink ซึ่งเป็นโปรแกรมย่อย ที่อยู่ในโปรแกรม MATLAB นะครับ ระบบอันดับหนึ่งนะครับ ในชื่อภาษาอังกฤษก็จะชื่อว่า First Order นะครับ First Order System นะครับ ระบบอันดับหนึ่ง First Order System นะครับ โดยมีโครงสร้างของมันนะครับ เป็น สมการนะครับ ที่มี transfer function ก็คือ transfer function นะครับก็ถ้า GS นะครับเป็น ตัวแทนของระบบอันดับหนึ่งใดๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เศษ1ส่วน TS บวก1นะครับ นี่ก็คือ ระบบอันดับหนึ่งนะครับ แล้ว จัดรูปให้ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราจัดรูปให้ได้แบบนี้และถ้าสามารถ พิจารณานะครับค่าคงที่บางตัวนะครับ ดึงออกมานอกวงเล็บเนี่ยนะครับ เราจะเรียกค่า a นะครับซึ่งอยู่ตรงพจน์เศษนี่แหละนะครับอาจจะเป็นมากกว่า1อ่ะแล้วดึงออกมาเนี่ย เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเกณฑ์นะครับ a คือค่าเกณฑ์นะครับเกณฑ์ GAIN นะครับ ในโครงสร้างในวงเล็บดังกล่าวนี้นะครับ ต้องจัดรูปให้อยู่ในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับโดย สิ่งที่มีค่าเปลี่ยนแปลงไปมาได้ก็คือค่า t ครับ ค่า t คือค่าคงที่เวลานะครับ บางเล่มก็จะใช้ค่าเทานะครับอักษรตัวนี้ครับค่าเทา ตัว t แบบนี้นะครับ บางตำราใช้ อักษรนี้นะครับในการนำเสนอนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า time constant นะครับ เพื่อความสะดวกของอาจารย์นะครับขอใช้ t ใหญ่นะครับ เรามายกตัวอย่างนะครับโครงสร้างง่ายๆกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพารามิเตอร์นี้นะครับไปใส่ในโปรแกรม MATLAB นะครับ ถ้าระบบอันดับหนึ่งของผมนะครับ ประกอบด้วย1นะครับและก็ s บวก1ครับ นี่ก็คือค่า simple นะครับ มากๆเลยนะครับ จะพบว่า time constant ของระบบนะครับ ซึ่งอยู่หน้า s เนี่ยมันไม่มีจริงๆมันคือ1คูณอยู่ใช่ไหมครับ มันคือ 1 คูณ u นะครับ ไม่ใช่ 0 นะ บางคนเข้าใจผิดนะครับว่าเป็น 0 นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น 1 นะครับ เป็น 1 นะครับ ดังนั้น t เท่ากับ 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปซิมในโปรแกรม MATLAB ครับ ดูผลตอบสนองของมันนะครับ ก่อนที่เราจะซิมนะครับ GS นะครับ มันก็จะพิจารณามองเป็น transfer function ใช่ไหมครับ โดยการมีสัญญาณ output นะครับ output เราก็นิยมใช้ชื่อว่า C S ส่วนด้วย input นะครับ R S นะครับ นี่คือ transfer function ของระบบอันดับหนึ่งนะครับ โดยที่อาจารย์ได้เคยอธิบายไว้ก็คือว่า ถ้าเราทดสอบระบบโดยการย้าย R นะครับ เราสามารถย้ายได้นะครับ มาอยู่ด้านนี้นะครับ และ CS นะครับ ก็จะทางด้านซ้ายก็จะไม่เป็นพจน์เศษส่วน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถย้ายได้ และ RS เนี่ยแหละครับ ถูกทดสอบด้วยสัญญาณต่างๆ ได้แก่ unit step unit ramp นะครับ หรือ sinusoid นะครับ ว่ากันไป ในตัวอย่างที่อาจารย์จะยกตัวอย่างเนี่ยเป็นทดสอบด้วยสัญญาณ unit step นะครับ RS นะครับ ในรูปแบบของแปลง Laplace unit step ก็คืออะไรครับ เศษ 1 ส่วน s ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ ก็มีการจัดการโดยการแยก partial fraction ให้เรียบร้อยนะครับ มีชีตอธิบายนะครับ ได้ทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไว้ดูเปรียบเทียบและศึกษาด้วยกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูผลตอบสนองของมันนะครับ เมื่อแปลง Laplace อยู่ในรูปโดเมน S นะครับ ผลตอบสนองเนี่ย ถ้าเราจะดูเนี่ยมันเป็นเชิงเวลา เราจะต้องแปลง Laplace กลับนะครับ แปลง Laplace กลับไปเป็น C นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ก็คือ C ตัวเล็กอย่างนี้นะครับ และวงเล็บ t นะครับ ดังนั้นพจน์ด้านบนนะครับ จะต้องแปลง Laplace กลับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พึงระลึกไว้เสมอนะครับผม เอาละครับ กลับมาที่โปรแกรม MATLAB ครับนะครับ โปรแกรม MATLAB นะครับ เปิดรอไว้แล้วก็เลยเร็วครับ จริงๆ ค่อนข้างอืดนะครับ นักศึกษาคลิกที่ไอคอน Simulink ครับ คลิกไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้า Simulink นี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ กดที่ดูใหม่อีกครั้งนะครับขอปิดก่อนคลิกที่ไอคอน Simulink นะครับ คลิกไปนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวนี้เวอร์ชันใหม่อ่ะมันก็จะมีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ ลูกเล่นเยอะ ไปที่ Blank Model นะครับ โมเดลเปล่าๆนะครับ เรายังไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ที่ผมเพิ่งเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับเอาละครับ คลิกที่ Library Browser ครับผม รูปนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ทุกๆเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเวอร์ชันใดก็ตามนะครับ ก็จะมีรายละเอียดมากน้อยนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ สมัยอาจารย์เรียน Library Browser ก็จะยังไม่เยอะเท่าปัจจุบันนะครับ นี่ก็ 2018 นะครับที่อาจารย์ใช้นะครับ เอาละครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปดูที่สัญญาณ Input ก่อนนะครับ สัญญาณ Input เราก็ไปดูที่ Source นะครับ Source นะครับ Source ดับเบิลคลิกที่ Source ครับ หรือกดคลิกไปก็ได้ มันก็จะมี Source ให้เห็นนะ สัญญาณที่ผมจะใช้นะครับเป็น Unit Step นะครับผมเจอแล้วนะครับ เห็นไหมครับ Step นะครับ กดค้างครับ drag mouse ลากมาวางนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งจะใช้นะครับในครั้งแรกนะครับ หลังการลง MATLAB เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะช้านิดนึง เช่นเครื่องผมเป็นต้นนะครับ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ มันเป็นโปรแกรมใหญ่นะครับ โปรแกรม MATLAB โปรแกรมที่ใหญ่ ใหญ่มากเลยแหละนะครับ มาแล้วนะครับ ครับ มองกันเห็นชัดไหมครับ ก็กระตุกอยู่นิดนึงนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ถ้าเขาพร้อมแล้วเขาก็จะบอกนะครับที่รายละเอียดของโปรแกรมนะครับ ว่าพร้อมหรือยัง เอาละครับ ใช้เวลาแป๊บนึงนะครับโหลด โอเคนะครับ ยืดขยายหดได้นะ โอเคนะครับ อาจารย์ขอยืดขยายมาหน่อยนะครับ เย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ นี่คือ step นะครับ อาจารย์กดยืดขยายมาแล้วนะ มันก็เลยใหญ่หน่อยต่อมาครับ มาที่ Library Browser ต่อนะครับ ไปที่ System ครับ System เนี่ย เนื่องจากระบบของเรานะครับ เป็นระบบต่อเนื่องนะครับ Transfer Function ของเรานะครับ ทางคณิตศาสตร์ของเรามันเป็นระบบต่อเนื่องก็ไปที่ Continuous ครับ คลิกที่ Continuous นะครับ มาละ มันก็จะมี System เฉยๆป่ะ เจอแล้วครับ Transfer Function ครับ เห็นไหมครับ Symbol ของ Transfer Function ที่เป็น Library Browser ก็เป็น First Order รอไปแล้วนะครับ Drag Mouse ลากค้างไว้นะครับ เอามาวาง โอเคครับ ขยายให้เขาใหญ่นะครับ โอเค ตอนนี้คุณก็คงเห็นเหมือนผมแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินสายทีเดียวนะครับ และ Output ครับ Output ไปที่ Library Browser อีกครั้งครับ Output Scope นะครับ Scope ก็เป็น sink ป่ะ sink นะครับ ไปที่เมนูชื่อว่า sink นะครับ sink นะครับ คืออย่างนี้นะครับ source คือแหล่งจ่าย sink คือตัวรับนะครับ ตัวจับอะไรต่างๆ recorder ต่างๆนะเราจะเรียกว่า sink นะครับโอเค เห็นคำว่า scope ไหมครับ drag mouse ลากครับมาวาง โอเค ก็จัดให้ตรงนะครับ มันก็มี guideline ให้เรียบร้อยนะครับผมทำตัวใหญ่นะครับเพื่อจะได้สะดวกต่อการเรียนรู้นะครับ เอาละครับ กดเมาส์ค้างนะครับ ตามเส้นประนะครับ โยงให้ถึงกันนะครับ นี่แหละครับ control system อย่างง่ายนะครับ เศษ 1 ส่วน s บวก1นะครับ ก็เป็นตามนั้นจริงๆแหละนะครับ นี่คือ transfer function ของ first order นะครับ numerator ก็คือพจน์เศษนะครับ 1 นะครับ denominator นะครับก็คือพจน์ส่วนนะครับ การจัดวางเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์นะครับ เป็นลักษณะ 1 กับ 1 นะครับ โดย 1 ตัวหน้าก็คือสัมประสิทธิ์หน้า s นะครับ และ 1 ตัวหลังก็คือเลข 1 นะครับ เป็นการเรียงลำดับแบบ polynomial นะครับ สมมุติว่าถ้าผมใส่ 1 1 1 นะครับ ก็จะเป็น s กำลัง 2 บวก s บวก 1 ครับ มันจะมองเป็นระบบอันดับ 2 นะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่เรากำลังเรียนรู้ระบบอันดับ 1 นะครับ เราใส่แค่ 1 1 นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเลขยกกำลังยกไปเรื่อยๆนะครับ ไล่นะครับ เป็นสัมประสิทธิ์หน้าตัวเลขนะครับ ถ้าคุณใส่ 2 1 หมายความว่าอะไร ก็จะเป็น 2s บวก 1 ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ แต่ที่ผมยกตัวอย่างให้คุณคือ 1s บวก 1 ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราใส่ 1 กับ 1 นะครับ โอเคนะครับ ส่วนพจน์เศษนะครับ พจน์เศษ ตอนนี้มันเป็น 1 อยู่ สมมุติถ้าคุณอยากให้มันมีเกณฑ์อัตราขยายเป็น 3 อย่างเงี้ย คุณก็ใส่อย่างนี้นะครับ 3 นะครับ พจน์เศษก็จะเป็น 3 ครับ เห็นไหมครับ แต่ทำไมพจน์เศษมันถึงมีแค่เลข 3 ตัวเดียว เพราะว่ากำลังสูงสุดมันคือ 1กำลัง0ไงนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ 3 กับ 1 ก็จะกลายเป็น 3s บวก 1 เพราะกำลังสูงสุดเป็นอะไรครับ เป็น s ยกกำลัง 1 ละนะครับ แล้วก็บวก s ยกกำลัง 0 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักศึกษา เราเป็นเศษ1ส่วน ts บวก1นะครับ โดยให้ t เท่ากับ 1 เอาละครับกลับมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาสัญญาณ step นะครับ สัญญาณ step ก็ amplitude ของมันนะครับ ก็มีขนาดเท่ากับ 1 อยู่แล้วนะครับ initial value ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มจาก 0 นะครับ และพอถึง step นะครับ เวลาที่ต้องการก็คือ step time ก็คือเมื่อถึงเวลาที่เท่ากับ 1 ก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็น 1 นะครับ สมมุติว่าถ้า final value นะครับเป็น 2 หมายความว่าอะไร มันก็ยก step ขึ้นมากลายเป็น 2 นะครับ แต่ในทาง control นะครับ ก็เป็นแค่ initial value เป็น 0 นะครับ แล้วก็ final value เป็น 1 นะครับ โดยให้ step time นะครับ เริ่มต้นที่ 0 นะครับ เพื่อจะได้ตรงกับทฤษฎีที่เคยสอนไป เพราะว่า unit step เนี่ย พอเวลามัน active high นะ active high ที่เวลา 0 นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ save สักหน่อยก็ได้นะครับ แต่ผมลองดูซิว่าไม่ save จะเป็นอะไรไหม ตัวนี้คือช่วงเวลาวินาทีนะครับ 10 วินาทีเพียงพอไหมกับการทดสอบระบบนี้นะครับ จากที่เคยได้สอนไว้นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า S เนี่ย มันคือ 1 tao นะครับ มันเข้าสู่สภาวะ steady state ที่ 5 วินาทีนะครับ 4-5 วินาที ฉะนั้นก็เพียงพอแล้วก็ต่อ 10 วินาทีนะครับ เอามาลองดูกัน กด play ครับ สำหรับ รูปแบบจอคอมพิวเตอร์ที่เต็มนะครับ ก็จะมีการโหลดนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยเราก็ยังไงต่อ เราก็ไปที่ scope ครับ ในขณะนี้ก็มี ค้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าอัดวิดีโอไปด้วยและ simulate ไปด้วย มันก็จะขึ้นแถบสีเขียวนะ แสดงความคืบหน้าการ run นะครับ เอาละน่าจะเรียบร้อย ก็รอดูความปกติของหน้าจอมันกลับมาปกติหรือยัง เนี่ยมันยัง ทึบๆอะไรของมันอยู่ก็แสดงว่ามันกำลัง ดึงประมวลผลอยู่นะครับ ก็บอกแล้วมันเป็นโปรแกรมที่หนักนะ และใหญ่นะครับ น่าจะ run เรียบร้อยแล้วนะครับ double click ที่ scope ครับ ใช้เวลาอีกแป๊บนึงนะครับ สำหรับผู้ที่ เพิ่งจะ run ครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะค้าง กว่านี้นะครับ อาจจะช้ากว่านี้นะครับ double click ยังไม่มาเลย <laughs> ช้าช้านะครับ ช้ามาละ ก็อัดกันไปสดๆเลยนะครับ ขออภัยสำหรับผู้ที่ใจร้อนนะครับนะนี่เห็นไหมครับ เรามาดูพิจารณากราฟกันนะครับ ก็จากที่ได้กล่าวไว้นะครับว่า input เนี่ยมันเป็น unit step นะครับ คือพอมาที่ เวลาเท่ากับ0ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ active เป็น high เลยนะครับ อันนี้คือด้าน input นะครับ แต่ระบบเนี่ยมันจะถูกหน่วงไว้นะครับ โดย โครงสร้างของ system มันคือเศษ1ส่วน ts บวก1นะ จากที่บอกไว้นะครับว่ามันคือ1 tau เนี่ย นะครับ เท่ากับ 1 วินาทีเห็นไหมครับ ดังนั้น 1 วินาทีเนี่ยมันจะคืบหน้าไปประมาณ 0.6 เห็นไหมครับ ก็ตรงตาม ที่ได้บอกไว้ในทฤษฎีนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ2 tau นะครับ ก็คือจาก 1 วินาทีถึง2นะครับ เรียกว่า 2 tau นะครับ แล้วก็บวกกับ เวลาที่เริ่มจาก 1 tau แรกด้วยนะครับ ก็คือ จาก 0 ไปจนถึง2นะครับ เรียก 2 tau จาก 0 ไปจนถึง 3 เรียก 3 tau จาก 0 ไปจนถึง 4 เรียก 4 tau นะครับ แล้วก็จาก 0 ไปถึง 5 เรียก 5 tau นะครับ ก็จะเห็นว่าที่ 5 tau นะครับ หรือ time constant เท่ากับ 5 นั้น สัญญาณตอบสนองนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแล้วนะครับ ก็จะคงที่ที่ 1 ตลอดกาลไปนะครับ โอเคครับ ก็ ลอง simulation กันดูนะครับ ผมขอบคุณมากครับ